เท่าที่เคยทานหลาย ๆ ตัวมาเนาะ ก็ยังไม่เคยเจอตัวไหนที่ว่าทานแล้วมันจะรู้สึกได้ว่ามันดีขึ้นขนาดนี้ ก็ยังไม่เคยเจออะไร ที่เป็นกรดไหลย้อนใช่ไหมคะ มันก็จะจุกตรงลิ้นปี่ค่ะ จุกตรงลิ้นปี่ แล้วก็จุกตรงบริเวณคอหอยนะคะ เวลาเราทานอะไรไปเนี่ย มันจะเหมือนมีอะไรมาติดอยู่ตรงเนี้ยค่ะ
อืม
กลืนแบบเรากินน้ำกินอะไรมันก็ไม่ลง มันจะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มันจะหายเนี่ยมันเวลาตอนนั่งเนี่ยค่ะ มันจะหายใจไม่ค่อยสุดเนาะ มันต้องหายใจแบบสูดลึกๆใช่ค่ะ
เหมือนมันลงไปไม่ถึงข้างล่างใช่ไหม
จ้ะ แล้วก็มันจะ เขาเรียกว่า มันจะอืดท้องค่ะ เวลาเราทานอะไรไปอย่างเงี้ย นิด ๆ หน่อย ๆ มันก็รู้สึกว่ามันอิ่ม อย่างเงี้ยจ้ะ มันแน่น จ้ะ มันจะแน่นท้อง
แล้วอาการที่พี่จ้ะ
แล้วก็ ร้าวตรงนี้ด้วยอะค่ะ
ตรงบ่าเลยใช่ไหม
เวลาถ้าหายใจ ใช่ค่ะ ตรงไหล่ ตรงอะไรพวกเนี้ยค่ะ มันจะ มันจะตึงหมดเลยอะค่ะ
อืมมากกว่าสิบปี
เป็นมากกว่าสิบ ปี ใช่จ้ะ
ค่ะ
แต่ว่าอาการอะมัน เมื่อก่อนมันไม่ได้เป็นเยอะ เป็นเยอะช่วงหลังประมาณสัก ห้า ปีหลังจ้ะ
ค่ะ
แต่มันก็จะเป็น ๆ หาย ๆ ค่ะ
และเห็นบอกว่าอาการรุนแรงมากถึงขนาดเป็นแพนิคเลยแบบจะเป็นซึมเศร้าด้วยคืออาการเป็นยังไงพี่
ใช่ ใช่ค่ะ อาการที่เป็นก็คือว่า อ่า อาการ panic เนี่ยเมื่อก่อนก็ไม่รู้นะคะว่าว่าแบบเนี้ยเขาเรียกว่า
แจงกินตอนเย็นวันนั้นก่อนนอน
panic ค่ะ เพราะว่า
ตื่นเช้ามานะคะอาการมันดีขึ้นนะคะ
คืออยู่ดี ๆแล้วมันมีความรู้สึกว่า เรากลัวอะไรก็ไม่รู้กลัวในสิ่งที่ว่ามันยังไม่เกิดขึ้นค่ะ
ดีขึ้นชัดเจนแล้วก็พอวันที่สองแจงกินอีกเมื่อวันก่อนเนี้ย
กลัวไปทุกเรื่องกลัวตายกลัวจะเป็นมะเร็งไหม
บอกเลยว่าตอนนี้อาการนั้นไม่มีแล้วค่ะ <laughs> มัน Amazing มากๆเลยว้าวมากๆเลยกับสินค้าใครที่มีอาการนะคะแบบที่แจง
เอ่ออยู่ในที่แคบๆ ก็กลัวค่ะ เมื่อก่อนจะไปไหนก็นั่งเครื่องได้ปกติ ใช่ไหมคะ ตอนเนี้ยพอรู้ว่าจะต้องขึ้นเครื่องเนี่ย
อ่าเล่าสู่ฟังนะคะจัดเลยนะคะ
มันรู้สึกเหมือนกับว่าเราจะรู้สึกอึดอัดขึ้นมาทันทีหายใจไม่ออกว่าเราจะต้องไปถูกจำกัดพื้นที่อยู่ตรงนั้น
มีไว้เลยติดบ้านไว้เลยนะคะทุกคน ของดีนะของมันต้องมีทุกบ้าน
แล้วก็จะกลัวไปเสียทุกเรื่อง แล้วก็พออาการ ถ้า ถ้ามันเป็นมาก ๆ เนี่ย มันจะเริ่มใจสั่นค่ะ
อืม
ใจสั่นเยอะ ๆ แล้วก็แบบ
อืม
ยิ่งกลัวยิ่งสั่น ยิ่งสั่นก็ยิ่งกลัว มันเหมือนเราจะควบคุมตัวเองไม่ได้ มันจะยิ่งเป็นเยอะ
อืม
ๆ อะค่ะ เหมือนสั่น แล้วก็มือจะชานะคะ ที่มือชา เท้าชา มือจะเย็น มีเหงื่อออกเนี่ยจ้ะ
โอ้
แล้วก็มันเหมือนจะแบบจะร้อน ๆ ก็ไม่ใช่ จะหนาว ๆ จะเป็นประมาณอย่างเงี้ย เคยไปหาหมอจิตเวชมาแล้วนะคะ จนถึงรู้ว่า อ๋อ อาการเนี้ยเขาเรียกว่า panic
อืม
มันเป็นสาเหตุมาจากการที่เราเป็นกรดไหลย้อนสะสมอะ ก็คือมีโอกาสเป็นได้
อ๋อ
ไปหาหมอค่ะ ที่
อืม
คุณหมอเฉพาะทางเขาก็แบบให้ยามาทานคือเยอะมากค่ะ คือ คือทานเป็นเดือนเลยค่ะ ยาที่ทานจะเป็นพวกยาทานก่อนอาหารเนาะ
อืม
ยากระชับหูรูดกระเพาะ ยาช่วยย่อย ยาลดกรดคือมันเยอะมากจริง
อืม
ๆ จ้ะ กินเป็นเดือนเลย แต่ว่าพอเราทานไปแล้วมันไม่ได้ถึงขั้นที่ว่าเราหายอะค่ะ มันก็แบบ เขาเรียกว่ายังไงคะ อาการมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมจ้ะทรง
แค่เหมือนระงับอาการแค่ชั่วคราวใช่ไหม
ๆ อย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นประมาณนั้น
อืม
จนตอนหลังเนี่ยก็เลยกลัวค่ะ กลัวว่า เฮ้ย เรากินยามาเยอะแล้วนะก็เลยไม่อยากกิน
อืม
นี่พยายามปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเอง อะไรงี้ค่ะ ก็ปรับเปลี่ยน
ค่ะ
ก็แบบ <clears throat> พยายามทานข้าวให้ตรงเวลา แล้วก็
อืม
อ่าแต่พักผ่อนเนี่ยอาจจะมีบ้างนอนดึกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราต้องทำงานที่ทานไปนะคะเริ่มเริ่มสังเกตตัวเองว่ามันเริ่มดีขึ้นอ่ะคือประมาณสี่วันค่ะแต่ถ้าถามว่าเริ่มทานไปอ่ะสองวันแรกมันอาจจะเริ่มรู้สึกแต่ว่าเราลืมลืมสังเกตตัวเองอะค่ะเหมือนทานไปคือเราไม่ได้คาดหวังเนาะเพราะว่า
อืม อ่า อืม
คือเรากินมาเยอะมากค่ะไม่ว่าจะเป็นรักษากับโรงพยาบาล
ค่ะ
ก็คือกินยาหมอที่คลินิกเนาะหมอเฉพาะทางเกี่ยวกับโรคกระเพาะอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อาหารเสริมในเฟซในอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ว่ามันเด้งๆมาอะไรเงี้ยจ้ะก็จะซื้อมาทานหมดแต่ว่ามันมันไม่ได้เห็นผลอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยว่าเออก็ก็ลองก็ลองดูแล้วกันเพราะว่าไหนๆก็ลองมาเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็เลยทานไปทีเนี้ยพอสี่วันก็เลยนึกขึ้นได้เอ้ยเรากินตัวนี้นี่หว่ารู้สึกว่าจากที่มันแน่นตรงลิ้นปี่เนี่ยมันจะเบาๆลงนะอะไรจากเมื่อก่อนหายใจแบบไม่ค่อยสุดมันก็เหมือนหายใจมันโล่งขึ้นคือมันเบาขึ้นจากเมื่อก่อนมันจะหนักหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ้ยมันก็เริ่มดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยจ้ะประมาณนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ตอนนี้ก็คือ
แล้วก็เลยกินต่อมาเรื่อยๆประมาณยี่สิบวันได้แล้วค่ะเพราะถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ล่ะคะก็จะประมาณ
จาก
สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะที่จากที่ที่เราจุกตลอดเวลาไอ้ไอ้การที่ว่าเราจุกตรงลิ้นปี่นะคะมันอยู่กับเราตลอดเวลาเลยตื่นนอนมานะคะมันจะจุกละแต่ตอนเนี้ยตรงนี้ไม่ค่อยเป็นแล้วแต่ว่าจะเหลือแต่ตรงลิ้นปี่นะคะก็พยายามปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองร่วมด้วยกับการทานสารอาหารตัวนี้ค่ะ
อืม อืม
ไม่ว่าเท่าที่เคยทานหลายๆตัวมาเนาะก็ยังไม่เคยเจอตัวไหนที่ว่าทานแล้วมันจะรู้สึกได้ว่ามันดีขึ้นขนาดนี้ก็ยังไม่เคยเจอมันเหมือนทำให้เรามีความหวังอะค่ะอันนี้ก็เลยแบบพอพอรู้ว่าเออเรากินกระปุกแรกมันโอเคใช่ไหมคะตอนนี้ก็สั่งตุนมาเลยค่ะเพราะว่า
อืม
อยากฟื้นฟูยาวๆเลยเพราะคิดว่ามันมันต้องทำให้เราดีขึ้น
อืม